Club Friday Show.
จนในที่สุดก็ประสบความสำเร็จได้แต่งงานกัน
ครับ
อืม
ผมยังไม่แต่ง จะไปขออยู่แล้วเชียวหลังจากนั้นก็ เฮ้ย เธอฉันโอเคละ เราควรจะยังไงต่อดี
อืม
ก็เดี๋ยวพาแม่ฉันไปคุยกับแม่เธอก่อนพ่อตานี่โอ้โหด
อืม
เป็นตำรวจ
อืม
เขาเป็นนักปราบปรามเลยไม่ยิ้มอ่ะ
อืม
ยิ้มยากเสือยิ้มยากไม่ค่อยคุยใครคนแถวนั้นก็จะกลัวเกรงใจ
ค่ะ
แล้วเราคือไม่มีใครกล้าจีบลูกสาวบ้านนั้นอ่ะ
อืม
เราเป็นใครไปโผล่มาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็จะนิ่งๆหน่อยแม่ผมก็ไปคุยก็ขอคุยกับแม่ แม่เขาเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
ได้ใจความมาว่าปล่อยให้เขาลองคบกันก่อนดีไหม
อืม
เรายังไม่ต้องไปเร่งรัดให้เขาต้องไปหาเงินหาอะไรมาแต่งถ้าอยู่ได้หรือว่าจะช่วยกันสร้างอะไรได้ก็ค่อยๆสร้างไป
ค่ะ
แม่เขาก็ไปพูดกับพ่อเขาแบบนี้
อืม
อ่ะจริงๆแม่เขาแฟร์มากเลยเนาะ
ค่ะค่ะใช่
เขาก็เป็นคนลูกแม่เนี่ยไม่ใช่คนขายลูกกิน ถ้าเกิดรักลูกแม่จริงถ้าเกิดมันเป็นไปได้เงินเหลือๆก็ค่อยมาแต่งที่หลังก็ได้ก็อยู่ด้วยกันมาก็10 กว่าปีแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็มีลูกแล้วหนึ่งคนถูกไหมพี่
ตอนนี้เขา ผมว่าแม่ก็ลืมไปแล้วแหละ
ว่าจะต้องแบบว่ามีงานแต่ง <laughs> อ๋อ
ว่าจะต้องมีงานแต่ง
อ๋อสรุปจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้แต่ง
ไม่ลืมนะครับแม่ครับผมจะแต่งแล้วแต่ลูกแม่ไม่แต่งฮะ
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้มีงานแต่งงานเกิดขึ้น
ยังครับยังเขาบอกโอ้โหป่านนี้แล้วจะแต่งทำไม
ตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่แล้วนะพี่
8 ขวบแล้วฮะ
อืม
ต้องไม่มีใครเชื่อแน่เลยว่าการที่ไปนอนบ้านเขาและเรายังสามารถให้คำสัญญาเหมือนกับที่ทางฝ่ายพี่เขาให้คำสัญญาว่าเฮ้ยถ้าพูดเรื่องนี้อีกจบนะ
จริง
แต่พี่อุ๊ดก็พิสูจน์ใจเลยว่าก็ไม่ไง
ก็ไม่เอาไง
อืม
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ไหวจริงๆครับผมเดี๋ยวไปโทรศัพท์ในห้องน้ำอะไรก็ว่าไป อ้าวผมบอกจริงไม่จำเป็นจะต้องไปขืนใจใคร
ค่ะ
หลายคู่พังเพราะแบบนี้
อืม
แล้วผู้หญิงเขาจะมีปมผมให้เกียรติพอ
อืม โอ้น่ารักมาก
ผมเป็นสุภาพบุรุษที่ฉันไม่ได้ต้องการ
ค่ะ
คือถ้าคุณโอเคเนี่ยผมถึงจะโอเคถ้าคุณไม่โอเคยังไงผมก็ไม่ทำ
ค่ะ การใช้ชีวิตคู่มีปัญหาหรือว่าทะเลาะกันบ้างไหมคะ
นิดๆหน่อยๆ
พี่อุ๊ดมีวอกแวกบ้างไหมคะเนื่องจากอยู่ในวงการบันเทิง
ภาพมันอาจจะดูวอกแวกนะฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอาจจะวอกแวกกว่า ไม่ใช่ก็มีบ้างเล็กน้อยแค่คุยขำๆ
ค่ะ
ไอ้ขำๆนี่ก็ตายมาเยอะนะ คือเราก็ไม่ได้คิดว่าจะต้อง
แสดงว่าก็โดนเหมือนกัน
โดนฮะโอ้ไม่เหลือแล้วครับผู้ชายอาจจะมีความเก็บกด เพราะตอนวัยรุ่นนี่เราไม่มีใครเข้ามา
อืม
คือหุ่นเหมือนถ้าอยู่บนต้นไม้สมัยก่อนคือคิดว่าเวตาล
อืม <laughs>
มันไม่ได้มีรูปทรงที่ได้น่าดูสักเท่าไหร่ มันก็เลยอาจจะเก็บกดไปทำอย่างนี้
แต่พอตอนนี้พอมีคนเดินเข้ามา
แล้วสวยถูกใจด้วยก็จะมีคุยมีอะไรกันอย่างเงี้ยฮะ
ซะหน่อย
แล้วโดนจับได้ไหมคะ
โดนครับตอนนั้นผมมีโทรศัพท์2เครื่อง
ค่ะ
แต่เป็น Apple ID เดียวกัน
อื
ลิงก์กันนะสิ
ม
ลิงก์กัน เครื่องหนึ่งให้ลูกสาวเล่น
ค่ะ
เครื่องหนึ่งเราเอาไปทำงานด้วย
ค่ะ
คุยกันเพลิดเพลิน ทางนู้นรู้หมด
อ๋อมันก็ขึ้นเด้ง
เด้งครับทุกคำเลยฮะคุยอะไรก็คุยอันนั้นเลย
เป็นแชท อ๋อแล้วไงคะ
มันเด้งเด้งมาลูกก็เอาไปให้แม่ดูแม่อะไรเนี่ยมันเด้งอยู่ตลอดเลย
คุณแม่
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่พูดอะไรเลยเขาไม่พูดสักคำจนกระทั่งวันหนึ่งมีเรื่องที่แบบว่ามันตึงๆกันนะแล้วผมก็อึดอัด ว่าทำไมมันไม่พูดไม่อะไรเลยวะเนี่ยมันคนมาเหน็ดเหนื่อยมันมีอะไร
มันมีอะไรเกิดขึ้น
มีอะไรก็คุยกัน
อืม
พูดมาคำหนึ่ง อย่าคิดว่าไม่รู้นะว่าทำอะไรอยู่ คุยกับใครอยู่ทำอะไรอยู่อย่าคิดว่าจะไม่มีใครรู้ ทีแรกไม่ได้สังเกตไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นเพราะโทรศัพท์เพราะเราคิดไม่ถึงไงนี่แหละไอ้ที่ไม่ถึงก็ตายกันเยอะ
ค่ะ
นั้นแล้ว Apple ID ต้องคนละอันนี่ไม่ใช่ ยอมรับความจริง โอเคคุย
ซึ่งปกติพี่ก็จะไม่พูดในลักษณะแบบนี้ จะพูดเพราะ
ใช่ครับ
เป็นคนหวาน
พอวันนั้นมาปุ๊บรู้เลยว่าเรื่องใหญ่ได้มาถึงแล้ว
โอ้ ยขนหัวลุกเลย ขนหัวลุกอย่างเงี้ยก็ยอมรับไปโอเคก็ไม่ทำไม่คุยไม่อะไรละ
เอาจริงๆเมียดุไหม
จะว่าดุก็ดุนะฮะแต่ว่าไม่ดุก็ได้
เงินทองในบ้านใครดูแล
เมียครับ
ทำงานได้เท่าไหร่ให้ใครหมด
โอ้ยเขาไม่
ให้เมีย
แล้วทุกวันจะใช้ต้องไปเบิกเหรอ
ก็ แต่ก่อนเนี้ยก็ต้องเป็นอย่างนั้นคือณตอนเนี้ย ต่างมีภาระหน้าที่ที่ตอนที่โควิด เราช็อตเราหมุนเงินไม่ทันก็มียืมเพื่อนอาศัยเพื่อนนู่นนี่นั่นบ้างแล้วก็ทยอยผ่อนจ่ายเลยอะไรเขา
ซึ่งทุกวันนี้พี่อูก็จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นร้านชาบู
ใช่ครับเพราะ
ก่อนหน้าจะโควิดเห็นบอกว่าโอ้โหสาขาเยอะมาก
สาขาผมมีประมาณ60กว่าสาขา
โอ
ทั่วประเทศเลย
้
ทั่วประเทศเลยฮะ
ชื่ออะไรนะคะเดี๋ยวคน
ค่ะ
ร้านชาบูอู๊ดเป็นต่อครับ
ไม่รู้
พอมีโควิดเข้ามาปั๊บหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
พอมีโควิดเข้ามาปุ๊บคือโดยเฉพาะร้านอาหาร
ค่ะ
มันต้องปิดไปโดยปริยาย
ค่ะ
เราก็ปรับกลยุทธ์ในการต่อสู้กับมันเราสู้มันไม่ไหวในค่าใช้จ่ายที่มันบาน
ค่ะ
แล้วก็รัฐบาลก็สั่งปิดร้านอาหารที่อยู่ในห้องแอร์ทั้งหมด
อืม
แล้วร้านอาหารร้านเราเป็นห้องแอร์ซะส่วนใหญ่
ค่ะ ตอนนั้นเป็นหนี้ขนาดไหนคะพี่อู๊ด
เป็นหนี้ทันทีเลย10 ล้านค่าเช่าค่าใช้จ่ายค่าลงทุนที่เราจะต้องสั่งวัตถุดิบนำเข้ามาซึ่งเราสั่งมาจำนวนเยอะเราต้องสั่งเพื่อเตรียมตัวในช่วงเทศกาลปีใหม่พอสั่งเป้งเข้าไปปุ๊บยอดเท่านี้ ไม่ถึง3 วัน
ร้านต้องปิด
ร้านต้องปิดมีประกาศด่วนนั่นแหละฮะคือโอ้เข่าทรุดเลยไปไม่เป็นเลยฮะ ผมเสียศูนย์แบบ
อืม
มัน
แล้วกองถ่ายก็หยุดด้วยนะ
ใช่ใช่
กองถ่ายเขาอยู่ด้วยไม่มี
มัน
ทุกอย่าง
งาน
คือทุก
แบบ
ไม่มีอาชีพ
อย่างเลยนะตอนนั้นคืองงเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเหนื่อยเลยฮะก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเราคงจะหมด
อืม
ทางทำมาหากินแล้วแต่เรารู้สึกว่าเราไม่เอาตรงเจ๊งมานำชีวิตไหม เราสู้ได้เราก็ต้องสู้
ค่ะ
ก็สู้แค่ตาย
แต่ในความสู้อะณวันนี้ตอนนี้เรากลับมาเปิดแล้ว
ครับผมมีความรู้สึกว่าผมมีกำลังใจมากมีแฟนๆโทรมาให้กำลังใจส่งข้อความมาทุกๆคนให้กำลังใจเรามันมีผลฮะมันส่งผลมาก มันทำให้เรารู้สึกฮึดสู้ขึ้นและตอนนี้ก็เปิดแล้ว ร้านชาบูไปต่อเปิดถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะสนใจร่วมธุรกิจกับเราถ้ายังไม่พร้อมโทรปรึกษาเราได้เรามีทีมการตลาดให้คำปรึกษาเขาบอกโอเคเขาได้กำไร
อืม
ทุกคนชอบ เราก็เลย มีกำลังใจที่เปิดอีกแล้วสู้อีกแล้วขอบคุณที่ทำให้ผมสู้ได้ในวันนี้แล้วก็ขอบคุณภรรยาด้วยนะฮะที่ไม่หนีไปไหนเลยเพราะเรารู้สึกว่าเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรารู้ว่าเรากำลังรับผิดชอบส่วนไหนส่วนไหนส่วนไหนใครมีหน้าที่ทำอะไรอยู่ สุดท้ายก็อยากให้แฟรนไชส์ขายได้เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ <laughs> ใครดูรายการนี้อยู่เดี๋ยวลดค่าแฟรนไชส์ให้ดีกว่า จะเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวหลังไมค์เลยพี่น้องครับ
<laughs> ลอง search ดูพิมพ์หาได้เลยนะฮะชาบูของพี่อู๊ดเป็นต่อ
แล้วก็อยากจะบอกสาวๆว่าพอดูไปถึงตรงนี้แล้ว รู้แล้วใช่ไหมครับว่าพี่ไม่มีตังค์เลย <laughs> เมียเก็บหมดเลย
<laughs> พี่อุ๊ดแต่คนด้วยความเป็นคุณพ่อแบบพี่อุ๊ดนะคะคาดหวังกับลูกสาวยังไงบ้างคะพี่อุ๊ด
ครับเรื่องจริงฮะ แล้ว ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง เราเลี้ยงไปตามสภาวะสถานการณ์จากที่เราเคยเป็นคนยากจนอะไรมาก่อนเนี่ยแล้วมีความจริงใจแบบเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเราวันหนึ่งเราโอเคละเราประสบความสำเร็จถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาฐานะ อาจจะ ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ หรือเป็นคนยากจนก็ช่าง ถ้าผมมองเขาละว่าเขาเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน สู้มีความสามารถแต่ไม่มีโอกาสผมจะมอบโอกาสนั้นให้เขา ดีกว่ามอบโอกาสให้คนรวยๆที่เขาอาจจะตบตีทำร้ายลูกเราก็ได้ อันนี้เราคิดว่าเฮ้ย เรามีตังค์แล้วไม่เป็นไรเราไม่ชอบความรวยเอาแค่นี้พอให้ลูกเรามีความสุขก็พอ
แล้วพี่อู๊ดล่ะ
ครับ
ขี้หึงภรรยาไหม
มีความหึงเวลาที่มีคนมาคุยมาจีบหรือพวกโทรศัพท์โรคจิต หรือไอ้พวกข้อความประหลาดๆเราจะหึงแบบนั้นอะแต่พอเราอยู่ด้วยกันเป็นนานๆมันต้อง
อืม
มันต้องมีระยะให้กันละมันต้องเข้าใจว่าอันนี้คือเพื่อนเขาไม่ใช่ว่าใครก็ไม่รู้มาแล้วอยู่ๆคุณก็มาป้อนอาหารให้กันนู่นนี่นั่นที่ไหนแล้ว
ค่ะแต่พี่อู๊ดก็แปลกนะหึงโทรศัพท์โรคจิตที่โทรเข้ามา
ใช่ไหมฮะ ถึงไอ้พวกนั้น
<laughs> ทำไมถึงไม่ คือถ้าโทรศัพท์โรคจิตก็โทรเข้ามาเนี่ย
ที่ผมก็เพิ่งรู้ผมก็คิดประหลาดประหลาดเหมือนกันนะที่ผมที่มารายการนี้ผมไม่รู้นะผมผิดปกติ
แล้วที่บอกว่าแบบภรรยาชอบปิดมือถือติดต่อไม่ได้ นี่ถึงกับตบมือ
โอ้ย ก็ไม่ใช่หึงแต่ห่วงบางทีก็บอกเดี๋ยวจะไปงานกับ ลูกน้องนะ
ค่ะ
ไปงานกับทีมงานแล้วผู้ชาย 3-4 คนอย่างเงี้ยแล้วเขาผู้หญิงคนเดียว
ค่ะ
แล้วผู้ชายก็โสดๆทั้งนั้นส่งขึ้นสนามบินเสร็จเรียบร้อย บอกถึงไหนแล้วโทรมานะแต่นี่ พอไปถึงแล้วโทรไปก็ไม่รับ1 ชั่วโมงผ่านไปเครื่องบินเต็มที่หายไปเป็นครึ่งวันอย่างเงี้ยฮะ
คือติดต่อไม่ได้โทรคือไม่มีคนรับหรือว่าสัญญาณไม่มีเลยคะ
สัญญาณไม่มี
ห่วงใช่ไหมหรือห่วง
ห่วง
หรือหึง
ห่วงหึงด้วย
ครบเลย
โอ้โหหายไปขนาดนั้น
อ่ะแล้วพอเขากลับมาแล้วยังไงโวยทะเลาะไหมคะ
ก็ไม่คุยอะไรเยอะเพราะว่ากลัวจะมัน feedback มาถ้ามันแรงไปอ่ะ
อืม
มันก็จะทำให้งอนกันอีก
ค่ะ
งอนกันกว่าจะหายโกรธกว่าจะอะไรโอ้นาน นี่เขาง้อยาก โอ้ยเป็นอาทิตย์
ในช่วงนี้อันคิดว่ามันก็น่าจะเป็นช่วงที่ พวกเราก็ยากลำบากกันนะฮะโดย
ค่ะ
เครียด
ภาพรวมให้พี่ถือว่าเป็นตัวแทนของคนที่ เจอเข้าไปเต็มๆกับวิกฤตเกือบจะทุกวิกฤต ทั้งชีวิตแล้วก็ล่าสุดกับโควิดจนถึงตอนนี้ก็ยังกำลังพยายามสู้ต่อเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในการเดินหน้ากันต่อให้พี่อุ๊ด
ครับ
ฝากอะไรกับคุณผู้ชมสักนิดแล้วกันนะ
อะไรที่ไม่ดีตัดออกไปจากชีวิต อยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปคิดถึงอดีตให้มันเยอะ เราผ่านมาถึงจุดนี้แล้ว มันผมว่าเราก็ มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเหมือนกันหมายถึงวัคซีนชีวิตนะฮะสู้ให้เป็น ถอยให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดคือความพอดีความพอดีเราตรงไหนชอบดื่มอ่ะคนเดียวก็พอสักเป๊กถ้าไม่ไหวจริงๆเอาเสริม ไม่ต้องไปติดหรูติดอะไรกับคนรอบข้างอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวอยู่กับสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันที่มันจับต้องได้จริง ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอละสู้ไปทีละนิดสู้ไปทีละหน่อย สู้ไปพร้อมกันนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ แต่จริงชีวิตพี่อู๊ดเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะเพราะจังหวะจะมา ก็มา ไปเล่นตลกแทนเพื่อนเอ้าแก๊งพี่บอยเดินไปดูอยู่พอดี
ครับ
คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้ารอไหว ถ้าช้าอีกนิดนึงเห็นไหมคะไม่งั้นถ้าเร็วอีกนิดนึงนะไปกระชากสร้อยเขาแล้วนะ
ครับ
รออีกนิดนึงชีวิตก็เปลี่ยน
นะฮะถ้าถามผมว่าสำคัญก็คือ อย่ายอมแพ้เร็วเกินไปกับทุกๆเรื่อง อย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบสรุปว่ามันล้มเหลว อย่าเพิ่งรู้สึกว่ามันหมดหนทางนะครับ ถ้าหากว่ารู้สึกแบบนั้นลองดูชีวิตของคนคนนี้นะครับ นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แค่เขาสู้เรื่องของชีวิตความยากจนความลำบากหรือหน้าที่การงานเท่านั้น แม้แต่เรื่องความรักเขาก็ใช้หลักเดียวกัน คืออดทนและสู้และพยายาม จนเขามีวันนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในการสู้รวมถึงกับพี่อู๊ดด้วยนะครับ ให้สู้ต่อนะฮะเอาให้ได้มีแฟรนไชส์มากกว่าเดิมก่อนโควิดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้สาธุ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับผมนี่คือแขกรับเชิญของเรานะครับ พี่อู๊ดเป็นต่อพระเอกอันดับหนึ่งของช่องวันจ้าขอบคุณครับ
วัน ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเราครับแลคตาซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องครับเต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาลเนียนนุ่มกลมกล่อมเคลิ้มมานานกว่า 50 ปี และทิปโก้อิซซี่ซ่าถึงใจสนุกได้ไม่ยั้งแบบศูนย์แคลนะครับนะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ค่ะ
เจอกันทุกวันเสาร์เที่ยงตรงทางช่องวันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
อะไรที่ไม่ดีตัดออกไปจากชีวิต อยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปคิดถึงอดีตให้มันเยอะ เราผ่านมาถึงจุดนี้แล้ว มันผมว่าเราก็ มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเหมือนกันหมายถึงวัคซีนชีวิตนะฮะสู้ให้เป็น ถอยให้เป็นอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวอยู่กับสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันที่มันจับต้องได้จริง ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอละ
ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก